อ่ะมาดูดินกันบ้างในพื้นที่ดินก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ใกล้ต้นไผ่นะครับ ริมคลองนะครับ ตรงนั้นอ่า เราต้องทำแนวกั้นนะครับทำร่องแนวกั้นรากไผ่นะระยะที่ห่างจากต้นไผ่อย่างน้อยสิบ สิบเมตรนะครับ จากระยะไผ่อย่างน้อยสิบเมตร แล้วก็ต้องอ่า ใช้รถไถขุดร่องเพื่อตัดรากต้นไผ่เอ่อ ตัดรากต้นไผ่นะครับ อันนี้เป็นแนวยาวของต้นไผ่ที่อยู่ริมคลอง อ่าใกล้ๆคนต้นมะพร้าวนะฮะ ต้นมะพร้าวครับก็จะเป็นดิน อ่าละเอียดนะครับ มีเนื้อดินและเนื้อทรายนะครับอันนี้ครับ ดินอย่างนี้จะสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะครับ อุ้มน้ำน้ำได้ดีนะครับ ก็จะเป็น ดินละเอียดนะครับ อ่าดินละเอียดเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆ นะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็ มาปรับปรุงพื้นที่นะครับป่า มะพร้าวสวนมะพร้าวนะครับ ให้เป็นสวนแตงกวานะครับแปลงใหม่ของเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้ก็ได้ทำการอ่า รื้อนะครับ อ่าแปลง อ่ามะพร้าวนะครับแล้วก็สวนกล้วยนะครับที่ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนำมามาปรับเป็น สวนแตงกวานะครับวันนี้ก็รื้อกล้วยไปหลายกอเลยนะครับ ก็ถือว่าจะได้เตรียมสถานที่เพื่อทำการไถ ปรับหน้าดินนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นแปลงใหม่ของเกษตรกล้วยที่จะมา ที่มาสำรวจไว้แล้วหลายเดือนนะครับวันนี้ก็จะมาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับจากหญ้ารกๆนะครับ ท่วมหัวเลยครับก็มา อัปเดตนะครับเรื่องการหาทำเลที่ตั้งในการ ปลูกแตงกวานะครับ หญ้ารกก็หมายถึงดินดีนะครับดินดีนะครับส่วนน้ำชุ่มไหมนะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะพาไปดูนะครับส่วน ในร่องแปลงมะพร้าวเราจะปลูกยังไงนะครับเราถึงจะได้สวนแตงกวาเราได้นะครับวันนี้ก็ พาดูสำรวจสถานที่เผื่อมี พื้นที่ใกล้เคียงกับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านว่า มีเรามีพื้นที่แบบนี้เราสามารถมาทำสวนแตงกวาได้หรือเปล่านะครับแล้ว ถ้าได้เราจะทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างตรงนี้เราก็ เป็นสวนมะพร้าวเราก็จะปลูกกลางสวนมะพร้าวโดยที่ไม่โค่นมะพร้าวนะครับโดยการตัดแต่งนะครับใบตัดแต่งต้นนะครับแล้วก็ วางผังวางแผนนะครับในการ ทำแปลงทิศทางของน้ำทิศทางของแสงนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นแปลงที่สามของเกษตรกล้วยๆนะครับที่ในการจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมสถานที่นะครับเบื้องต้นนะเพื่อทำการ บูรณะให้เป็นสวนแตงกวานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจาก ที่ป่ารกนะครับนะครับ ป่ารกพื้นที่รกเกษตรกล้วยๆก็มาสำรวจ ดูความพร้อมแล้วปักหมุดอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูจากดินดีพอเห็นหญ้าเขียวแล้วไปดูน้ำชุ่มไหมเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้ก็ ด้นสดเลยนะครับจากตรงนี้หญ้าจะท่วมหัวนะครับอ๋อก็ทำการตัดนะครับก็ยังเหลือตอสูงเท่าเข่าอยู่เดี๋ยวเราใช้เครื่องรถตัดเอ่อรถตัดหญ้านะครับมาตัดตอ ให้สั้นลงอีกทีเพื่อนะครับวัชพืชพวกนี้จะได้เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับก็เป็นหญ้าขนหญ้าหวานนะครับ ช่วยเป็นอินทรีย์วัตถุ อยู่ในดินเรานะให้ดินเราร่วนซุยนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนที่อยู่ท้ายแปลงนะครับ ส่วนหัวแปลงนั้นก็จะติดทาง อ่า สวนไผ่นะครับป่าไผ่นะครับป่าไผ่นี้เป็นไผ่เอาไว้ปลูกกันนาตะลินตะลิงพังนะครับ นาตะลิงพังนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่เก่านะครับที่เจ้าของเขาอ่ารกร้างว่างเปล่าแล้วนะครับเกษตรกล้วยก็ได้มาอ่าขออนุญาตเช่าพื้นที่นะครับเพื่อนะ อ่าจะทำ ปรับปรุงสถานที่นี้เป็นสวนนะ อ่าให้ดีขึ้นนะครับให้สวนดีขึ้นมาดูว่าจากดินดีแล้ว น้ำชุ่มนะชุ่มแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นพิกัดที่ไม่ไกลจากอ่า แปลงน้ำตกเกษตรกล้วยนี่เป็นท้าย ท้ายน้ำตกนะครับอันนี้ก็เป็นลำห้วยนะครับ แหล่งธรรมชาติครับ อ่าท้ายจาก ลำฝายแปลงหัวน้ำตกแปลงน้ำตกเกษตรกล้วยครับอันนี้ก็เป็นอุโมงค์ไผ่เลยนะครับที่อยู่ข้างๆเราสามารถใช้น้ำจุดนี้ครับที่ไหลทั้งปีครับ มา เป็นแหล่งกำเนิดในการใช้กับน้องแตงกวาเรานะครับนี้ก็ถือว่ามาวิเคราะห์ สถานที่ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อจะตรงกับสถานที่ที่ทางน้องเกษตรกรทางบ้านมีนะครับว่าเอาไปใช้ได้ไหมนะครับแล้วก็จะเอามาปรับปรุง ทำแบบเกษตรกล้วยๆได้ไหมนะครับ กับพื้นที่ธรรมชาตินะ ที่เรามีอยู่นะครับ วันนี้ก็น้ำไหลตลอดปีครับเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูครับ ลำน้ำใสไหลลินเห็นตัวปลานะครับ ว่ายไปว่ายมานะเอ็นดูนี่ <laughs> ก็ จากที่เราตัดหญ้ากันมาเหนื่อยๆนะครับ เตรียมสถานที่กันเหนื่อยๆนะครับ โอ้นี่เป็นหญ้า เหมือนหญ้าอ้อเลยนะครับ ต้นใหญ่มากอันนี้ต้องใช้รถไถไถนะครับ ฝั่งนู้นเสียงเครื่องตัดหญ้าดังไปนะครับก็เลยเดินมาห่างๆนะครับ อันนี้พื้นที่นี้ก็อยู่ประมาณเนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับประมาณหนึ่งไร่ในสวนมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นมะพร้าวเล็กอยู่ซึ่งอ่า ไม่ก่อไปเกิดปัญหานะครับในการปลูกแตงเท่าไหร่เนื่องจากร่มเงาของมะพร้าวนี้ก็ค่อนข้างจะบางอยู่นะครับผมบางต้นก็ตายไปนะครับ และรากก็ยังหาหันได้ไม่ไกลนักนะครับผม วันนี้ก็ถือว่า แปลงใหม่ New Generation ของเกษตรกล้วยๆก็อยู่ที่นี่เดี๋ยวท่านพ่อแม่พี่น้องก็ได้คุ้นหน้าคุ้นตากับสถานที่นี้นะครับแล้วก็จากแหล่งน้ำธรรมชาติที่ท่านชมได้ดูแล้วนะครับเราจะมี หล่อบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำ ผิวดินนะครับก็เป็นน้ำบ่อสมัยโบราณนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะครับแล้วก็มีความลึกประมาณสิบห้าเมตรนะครับน้ำใสแจ๋วเลยนะครับทีนี้ กำลังปิดไว้นะครับเพื่อจะปรับปรุงบูรณะแล้วก็จะทำการต่อ ระบบน้ำเอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะ ให้แง้มๆให้ท่านชมดูนะครับปิดไว้กันเศษดินเศษหญ้าปลิวเข้านะครับ โอ้น้ำเต็มนะครับลงลึกไปแค่ประมาณสามเมตรเท่านั้นเองก็เห็น ระดับน้ำแล้วนะครับผมใสแจ๋วเลยนะครับ นี่สะท้อนแสงมานะครับผม นี่แหละครับก็ถือว่าเกษตรกล้วยก็มาอัปเดตนะครับพื้นที่พิกัดในการทำ แปลงแตงกวาของเกษตรกล้วยๆนะครับเพื่อจะ อ่า เป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องอ่าที่เป็นเกษตรมือเกษตรกรมือใหม่หรือเป็นเกษตรกรมือเก่าที่จะเอามาทำ อ่าสวนผักสวนครัวแบบเกษตรกล้วยได้ วันนี้นะครับ เกษตรกล้วยพามาดูดินนะครับเมื่อกี้เราดู อ่า อ่าความอุดมสมบูรณ์ของหญ้าแล้วความอุดมสมบูรณ์ของน้ำแล้วเกษตรกล้วยพามาดูดินครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
อ่ะมาดูดินกันบ้างในพื้นที่ดินก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่อยู่ใกล้ต้นไผ่นะครับริมคลองนะครับ ตรงนั้นอ่า เราต้องทำแนวกั้นนะครับทำร่องแนวกั้นรากไผ่นะระยะ ที่ห่างจากต้นไผ่อย่างน้อยสิบ สิบเมตรนะครับจากระยะไผ่อย่างน้อยสิบเมตรแล้วก็ต้องอ่า ใช้รถไถขุดร่องเพื่อตัดรากรถไผ่เอ่อ ตัดรากต้นไผ่นะครับ อันนี้เป็นแนวยาวของต้นไผ่ที่อยู่ริมคลองอันนี้เราก็ควรทำ ร่องกั้นรากนะครับ เพื่อ แย่งอาหารนะครับจะทำให้ดินแห้งนะครับแล้วก็สารอาหารจะถูก รากไผ่เอาไปกินหมดนะครับอันนั้นจุดริมคลองนะครับส่วนมาดูนะครับส่วนที่เป็นส่วน สวนกล้วยนะครับหรือว่าสวนมะพร้าวนะครับดินที่เป็นใกล้ๆจุดที่มีกอกล้วยเก่านะฮะนี่หน่อกล้วยที่เราตัดไปนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ดินร่วนนะครับเพราะมันจะมีจุลินทรีย์หน่อกล้วย รากกล้วยนะครับตรงนี้ อยู่เยอะนะครับดินก็จะ ฟูนะครับเป็นดินร่วนเลยนะครับนี่เป็นดินร่วนมีเป็นเม็ดดินนะฮะนี่ค่อนข้างจะสวยนะครับเดี๋ยวรถไถก็จะมาไถตรงนี้นะครับเพื่อ อ่าทำการ ผสมดินให้เข้ากันนะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดินค่อนข้างจะโอเคเลย จุดที่เป็นกอกล้วยเก่านะครับ ก็จะมีหลายๆกอหลายๆจุดที่เรารื้อต้นกล้วย ออกนะครับตรงนี้ครับที่เราเห็นนะครับ เอามาส่วนดูนะครับดินที่อยู่ ใกล้ๆคนต้นมะพร้าวนะฮะ ต้นมะพร้าวครับก็จะเป็นดิน ละเอียดนะครับ มีเนื้อดินและเนื้อทรายนะครับอันนี้ครับดินอย่างนี้จะสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะครับ อุ้มน้ำน้ำได้ดีนะครับ ก็จะเป็น ดินละเอียดนะครับ ดินละเอียดเลยนะครับ เป็นทรายละเอียดแล้วมีเนื้อเนื้อดินด้วยนะครับ เนื่องจาก มีการทับถมของหญ้านะที่ มีการตัดทุกๆปีนะไม่มีการเผาแล้วก็ตัดแล้วทับทับถมอย่างแบบนี้ครับ ก็จะทำให้เกิด อินทรีย์วัตถุหรือเนื้อดินจะมีนะครับ ก็ถือว่า ถ้าไถแล้วดินแตกแล้วก็คงจะสวยนะครับ เดี๋ยววันที่ไถแล้วเกษตรกล้วยๆจะมาอัปเดตให้ดูเนื้อดินอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยว ถือว่าโอเคแล้วครับดินละเอียด มีเนื้อทรายแล้วก็เนื้อดินปนดินร่วนปนทรายนะครับ ผมพาไปดู แนวไผ่แล้วกันครับผม เรา จะดูดินว่าเป็นดินที่เหมาะสมไหมนะครับผม
อ่ะเรามาดูดินตรงใกล้ต้นไผ่นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นกอไผ่นะครับที่อยู่ริมน้ำเลยนะฮะ อ่าถ้าเป็นดินที่อยู่ใกล้ก้อนต้นไผ่นะครับเกษตรกล้วยจะเว้นไว้ประมาณสักสิบเมตรนะครับก็อยู่ อยู่แนวนี้เลยนะครับ อ่าแนวเกือบถึงต้นมะพร้าวเล็กนี่นะครับผม สังเกตว่าดินที่อยู่ใต้ต้นไผ่นะครับก็จะเห็นแต่ใบไผ่เต็มเลยแต่ไม่ค่อยมีหญ้า หญ้าก็ไม่ค่อยงามนักนะครับเนื่องจากรากไผ่จะออกมาหาอาหารนะครับก็มาแย่งอาหารแย่งความชื้นนะครับกับ พืชตระกูลหญ้าเนี่ยครับจะทำให้หญ้าไม่สวยก็จะแสดงถึงนะครับถ้าเราปลูกแตงก็เช่นกันนะครับเขาจะมาแย่งอาหารของแตงกวาด้วยนะครับจะทำให้แตงกวาเราไม่โตไม่สวยเช่นกันนะครับวันนี้เราก็ต้องมาดูระยะของ อ่าดินที่ เป็นแนวไผ่นะครับเนี่ยยอด ไผ่ถึงไหนนะครับ รากเขาก็มาถึงนั่นหรือเลยกว่านะครับผมเนี่ยนะครับตรงนี้เกษตรกล้วยก็จะทำเป็นร่องนะครับ ร่องตัดแนวไผ่ร่องน้ำตัดแนวไผ่เป็นร่องระบายน้ำด้วยเป็นร่องตัดแนวไผ่ด้วยยาวเลาะ คลองไปนะครับผมซึ่งให้ห่างจากพื้นที่ต้นไผ่ก็ยังประมาณอย่างน้อยสิบเมตรนะครับอย่างน้อยสิบเมตรนะนี่อันนี้ก็เป็นเทคนิคการดูพื้นที่นะครับของเกษตรกล้วยๆในการวางผังนะว่าในการวางแผนในการปลูกนะครับ แตงกวาหรือปลูกพืชผักสวนครัวนะครับก็อันนี้ก็เราจะเห็น บรรยากาศสดๆนะครับว่าจะทำยังไงหวังวางแผนยังไงกับการปลูกนะครับ ไม่ใช่ว่าพื้นที่ว่างตรงไหนนะครับเราก็ซัดเลยมันไม่ใช่ครับ แล้วหาร่มเงาไผ่นะครับก็จะบังแสงนะครับแสงพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ แสงแสงน้อยแสงไม่พอก็ทำให้ ต้นแตงไม่ออกลูก เช่นกันนะครับ ความเจริญเติบโตก็ ไม่สมบูรณ์แบบเช่นกันนะครับ เราก็ต้องดูทิศทางของแสงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ทิศตะวันออกก็อยู่ แนวไผ่พอดีนะครับ แนวไผ่ตรงนี้พอดีนะครับ อ่า แสงจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะบังแสงจนถึงเก้าโมงเลยนะครับ แล้วก็ กลับหลังหันนะครับ ส่งฝั่งตรงข้ามก็เป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าหลังจากเก้าโมงไปแล้วครับ เราจะได้รับแสงทั้งวันนะครับ นี่เราก็มาดูทิศทางการ เดินทางของแสงหรือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ในการวางแผนทำผังแปลงนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการ จัดทำจัดทำทำเลที่ตั้งนะครับ เกี่ยวกับการทำพื้นที่เกษตรนะครับแนวทางของเกษตรกล้วยๆนะที่ใช้ประยุกต์งามจากหลายๆแปลงนะครับ มา เป็นแนวทางเป็นข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ ในพื้นที่แปลงใหม่ของแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เรื่องราวแปลงสวนมะพร้าวนะตั้งชื่อเลยครับ แปลงแตงกวาสวนมะพร้าวของเกษตรกล้วยนะครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับคอยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรกล้วยๆด้วยนะครับ แล้วก็วันหน้า เดี๋ยวมาติดตามกันครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในแปลงสวนมะพร้าวคลิปต่อไป ครับว่าสวัสดีครับ